สาวผิวหน้าแห้งเวลาไปเลือกซื้อรองพื้นนะคะ มีวิธีการสังเกต keyword ในการเลือกรองพื้นยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะกลับมาให้ trick keyword ของการเลือกรองพื้นของสาวผิวหน้าแห้งกันบ้างนะคะ หลังจากให้สำหรับคนผิวหน้ามันไปแล้ว วันนี้ก็เป็นคิวของสาวผิวหน้าแห้งบ้างค่ะ ใครที่มีผิวหน้าแห้งนะคะ ลักษณะผิวหน้าก็คือจะเป็นผิวที่ขาดความชุ่มชื้น แล้วก็ค่อนข้างแห้งมาก เวลาที่ลงรองพื้นเนี่ยจะไม่ค่อยติดหน้านะคะ บางครั้งแห้งมากๆ มันก็จะเป็นขลุยขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีริ้วรอยง่ายด้วยนะคะสำหรับ keyword ของรองพื้นสาวผิวหน้าแห้งนะคะ เราสังเกตได้ด้วยคำเหล่านี้นะคะ 1. Tinted Moisturizer 2. Moisture 3. Water Fresh 4. Glow 5. Luminous 6. Skin Serum 7. Hydrate 8. Hydra 9. Aqua 10. Sheer Glow 11. Hydrating 12. Illuminating 13. Radiant 14. Dewy ค่ะนอกเหนือจาก 14 คำ keyword นี้นะคะ ของสาวผิวหน้าแห้งเวลาไปซื้อ ก็อย่าลืมดู undertone สีผิวของตัวเองนะคะ ว่าเป็นสีเหลืองหรือว่าสีชมพูค่ะ วิธีการสังเกต undertone สีผิวตัวเองนะคะ ว่าเป็นผิวเหลืองหรือว่าเป็นผิวชมพูนะคะ ก็คือการดูที่เส้นเลือดตรงข้อมือเรานะคะ ถ้าเกิดมันเป็นสีเขียวนี่ก็คือเป็นคนที่มี undertone ผิวสีเหลืองนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูแล้วมันเป็นออกม่วงๆเนี่ย มันก็คือ undertone สีผิวชมพูค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากที่เราจะเลือกรองพื้นได้ถูกต้องแล้วนะคะ วิธีที่สาวผิวแห้งจะแต่งหน้าออกมาได้ผิวที่สวยด้วยนะคะ ก็คือการบำรุงให้เยอะๆก่อนการแต่งหน้านะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะต้องระวังในการเลือกซื้อรองพื้นนะคะ ก็คือความออกซิไดซ์ของรองพื้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรองพื้นของคนผิวหน้าแห้งมีโอกาสที่จะออกซิไดซ์มากเลยนะคะ ก็คือเมื่อ test เสร็จแล้วที่เคาน์เตอร์นะคะ ไปเดินเล่นสักพักนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูสีอีกทีหนึ่งค่ะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงสีเข้มขึ้นไหมนะคะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่ต้องการไปเลือกซื้อรองพื้นของตัวเอง ให้ได้ถูกต้องตามผิวของตัวเองนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ พี่วรรณก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามที่เข้ามาใหม่นะคะ ใครอยากดูคลิปอะไรยังไง หรือว่าอยากรู้อะไรสามารถเม้นบอกกันได้นะคะ พี่วรรณจะได้ทำคลิปออกมาให้ได้ดูกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ